ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่กุ๊กนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้เราเข้าสู่ในโลก VR ตุงตุง วันนี้เราจะไปเจอตุงตุงในป่าลึกลับป่าอาถรรพ์ถ้าพร้อมเรามาดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าตุงตุงโอ้ยทุกคน
Tung tung sahur.
ผีตุงตุงมันอยู่ข้างล่าง ข้างบนข้างหน้าเรา เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ เฮ้ย ตัวอะไรอะ นั่นมัน เปรตเหรอ เปรตตุงตุง โอ้
What's going on here?
น่ากลัวมากทุกคนในป่า
Why is Tung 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 Sahur following me?
ลึกลับป่าอาถรรพ์ของตุงตุงนี่ ในวันหิมะตกพรำไอ้ตุงตุงมันยืนทำอะไร เฮ้ย เราจะแอบเข้าไปนะย่อมๆทุกคน เราระวังโดนไอ้เปรตตัวนี้มันกินเด้อเฮ้ยทุกคนฉันหนาวฉันหนาวพี่ชายเฮ้ย
Tung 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 Sahur, here we go again.
นี่มันอะไรอะ ทุกคน อันนี้เขาบอกว่าให้ห้ามเข้าไปเหรอหรือว่ายังไง เฮ้ย ตอนนี้ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ตุงตุงข้างหน้าได้ไหม
Tung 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 sahur.
เฮ้ยทำไมตุงตุงไม่ใส่กางเกง ฮัลโหล ขอเข้าไปหน่อยคุณตุงตุง คุณตุงตุงซาฮู นี่ทุกคนมันโคตรหลอนเลยอะมันเป็นป่าอาถรรพ์ตุงตุงใช่ไหม
Tung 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 sahur.
เรามองไปทางไหนมันทำไมน่ากลัวแบบนี้วังเวงเงี้ย แล้วเราจะเดินตรงไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมอะ ทุกคนไม่สนละเข้าไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย มันทำไมทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน มันหายไปไหน เฮ้ยทุกคน ไอผีบ้าตุงตุงมันหายไปไหนวะ เฮ้ย มันวิ่งผ่าน
Tung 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 sahur.
เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้แค่เข้ามาก็น่ากลัวแล้วอะคือน่ากลัวทุกตัวเลยอะนะตอนนี้นะ พี่ว่าจะ รอดไหมเนี่ย
Yo, if you're watching this, hit me with likes and comments.
เฮ้ยทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยนะเราจะเจออย่างอื่นที่มันไม่ใช่ตุงตุงก็ได้
Your support means everything.
อาจจะ เจอเป็นผีเปรตก็ได้
Let's get it.
เฮ้ยมีกระสือไหมบนท้องฟ้า โอเคไม่มี ถ้าเจอกระสือยิงแล้วปิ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 ้วเลยนะ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้หิมะตกนะคะ นี่เป็นเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตัวมันวิ่งมา
Tung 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 sahur.
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่มากเฮ้ยมันทำอะไร เอ้า ทุกคนตายแล้ว